เพจซุปเปอร์ไก่ช็อปขาย ไอ ดี เกม รหัส Free Fire ราคาถูก เริ่มต้นเพียงหลักร้อยบาทเท่านั้น รับซื้อ ไอ ดี Free Fire รับไม่อั้นรับทุกแบบพร้อมจบนะฮะ เพจซุปเปอร์ไก่ช็อปสาขาสอง รับฝาก ไอ ดี ขายค่าฝากเพียง ยี่สิบบาทเท่านั้นนะฮะ เพจจริงผู้ติดตาม เก้าหมื่น กว่าคน เพจจริงไม่โกงแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ มีกิจกรรมแจก ไอ ดี ทุกสัปดาห์นะครับ ลิงก์ด้านล่างใต้คลิปได้เลย
สวัสดีวัยรุ่นเมกาทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ผมอีกแล้วนะฮะ TbomCH นะครับ วันนี้เกม Free Fire นี่ Free Fire ก็อัปเดตกิจกรรมใหม่เข้ามานะครับ มีทั้งสายฟรีแล้วก็สายเติมนะครับเนาะสายฟรีเนี่ยเป็นกิจกรรมศาสตร์ออฟไลน์นะครับ ก็เป็นกิจกรรมของสายฟรีนะครับ ให้เราแบบเข้าเล่นนะประมาณ สิบโมงที่น่าจะเปิดนะครับอ่านะครับก็เป็นคล้ายๆตู้โมโค่เลยนะครับ ดูสังเกตนะครับทุกคนจะให้เลือก ice wall นะครับ หรือว่าชุดนะครับ หรือว่าคู่หูนั่นเองนะครับ โอ้โห บอกเลยว่าสุดจริงๆนะทำแบบนี้นะครับ ทุกคนก็ต้องเลือกอย่างใดอย่างหนึ่งใช่ไหมเออนะครับ ก็ถ้าเป็นแบบนี้จริงๆก็ พี่ก็ได้เลือกชุดแหละครับ ทุกคนน่าจะคุ้มสุดอย่างอื่นเดี๋ยวค่อยซื้อเอาอะไรประมาณนั้นอ่ะให้เราคลิกเข้าไปนะมันคลิกยังไม่ได้นะครับ เพราะว่ากิจกรรมยังไม่เปิดนะครับอ่านะฮะกิจกรรมมันอยู่ตรงนี้นะครับ ทุกคนยังไม่เปิดยังไม่เปิดบักอยู่นะครับ ประมาณ สิบโมงนะฮะแต่พี่บอมจะมาเจาะตรงกิจกรรมอันนี้นะครับ ผมตรงปกแน่นอนนะครับ ก็จะเป็นกิจกรรมที่ Free Fire Collab กับ dtac เหมือนเดิมนะครับอ่านะฮะก็จะเป็นเคลตัวนี้เลยนะครับโอ้โหโคตรสวยครับทุกคนนี่ครับ บอกเลยว่าหาได้ที่ dtac เท่านั้นนะครับ พี่บอมขายโค้ดละ สิบห้า บาทนะครับ สามารถทักมาในแฟนเพจได้นะครับอ่าสิบห้า บาทนะครับ ซื้อขายกันได้เลยนะครับ มันก็จะได้เป็นโค้ดนะครับ แล้วเราก็เอามาเติมนะครับ เติมผ่านเว็บนะครับอ่าเราสมมุติว่าเราไปซื้อมาละซื้อให้พี่บอมมาละชุบเราก็เติมผ่านเว็บนะครับ ถามว่าเฮ้ยเว็บไหนพี่ก็ใส่ไปเลยครับ เว็บเติมโค้ดนะครับอ่ะตามภาพนะครับ เดี๋ยวผมจะเปิดให้ดูนะ หลายๆคนแบบไม่รู้ไงเออนะครับว่า เอ้าตามภาพอะไรพี่อะไรประมาณนั้นนะครับอ่ะตามนี้นะครับอ่าประมาณนี้แล้วก็อันแรกนะครับชุบ แล้วก็เข้า Facebook อะไรก็ได้ที่เราแบบเรากินเกมนะครับอ่าแล้วก็เอาโค้ดมาใส่ปุ๊บแบบนี้นะครับอ่ะแล้วเราก็ใส่ให้เรียบร้อยนะครับปุ๊บแล้วก็มันจะเข้าเกมเลยนะครับ เด้งเข้าตัวเราเลยนะครับอ่าไปที่ตัวละครแต่งตัวนะครับ แล้วก็อื่นๆนะครับกล่องนะครับผมแล้วก็เลื่อนดูครับว่ากล่องเราอยู่ไหนอะไรอย่างนี้นะครับผมเนาะมันจะอยู่ข้างล่างนะครับสำหรับมันอัปเดต patch ใหม่แบบนี้เนาะอ่าอยู่ข้างล่างนี่นะครับพี่บอมก็เติมมาละนะครับหกกล่องนะครับ ประมาณถูกๆนะครับ ไม่กี่บาทเองนะครับกล่องละสิบห้านะครับนี่มีถาวรในนี้ด้วยอ่ะเดี๋ยวผมขอเปิดให้ทุกคนดูครับอ่าโทเค็นมาครับอ่ะเปิดไปเลยห้ากล่องครับ โอเคครับเห็นไหมโทเค็นมาสี่อันเลยนะครับทุกคนแบบนี้เลยนะครับง่ายๆนะครับอ่ะ เราเปิดให้ดูครับเมื่อกี้ได้โทเค็นมาชุบ อ่าได้มาสี่ทับสามนะครับซึ่งเราต้องหาโทเค็นตัวนี้นะครับโทเค็น dtac นะครับเป็นรูปตัว dtac แล้วก็เป็นรูปห้าเหลี่ยมนะครับอ่าตอนนี้เราได้วงกลมมาละสี่อันนะครับถามว่าเฮ้ยสี่อันเนี่ยพี่เรามาแลกอะไรได้บ้างนะครับก็แลกบัตรได้นะครับอ่าสามใบแล้วก็อันนี้ก็แลกได้เหมือนกันแต่มันเป็นไม่ใช่ถาวรนะครับยี่สิบสี่ชั่วโมงนะครับเราก็สะสมนะครับอืมให้ได้เยอะๆนะครับผมแล้วก็เอามาซื้อเคียวนะมาแลกเคียวนะครับเดี๋ยวว่าน่าจะเอามาแลกเหมือนกันนะครับเอามาสะสมแลกลุ้นรับเอาเคียวนะครับผมเนาะอ่ะเดี๋ยวผมเติมให้ดูอีกสักนิดหน่อยแล้วกันนะครับสำหรับโค้ดเนาะเออนะครับเพราะว่ามันคุ้มนะทุกคนนะครับที่แบบว่าเติมอย่างเงี้ยนะครับเพราะว่ามันได้หลายกล่องนะครับแล้วก็มาสุ่มกันแบบว่าปุ๊บปุ๊บปุ๊บเลยมันจะคุ้มกว่านะครับอืมโอเคก็จะประมาณนี้นะครับเดี๋ยวจะมาเติมแล้วก็เปิดให้ดูอีกนะครับผมหลายๆกล่องเลยนะครับเนาะใครสนใจนะครับไอเทมเคลียวตัวนี้หรือว่าไอเทมใหม่ตัวนี้นะครับก็ติดต่อมาได้ทางแฟนเพจนะครับพี่บอมก็มีขายอยู่นะครับแต่ตอบช้าขออภัยด้วยนะเพราะว่าตอนเช้าในวอมจะ stream หน่อยหนึ่งนะครับอืมก็ติดต่อมาแล้วกันนะครับผมสิบห้าบาทสิบห้าบาทนะครับผมก็ขายกันไปนะครับอ่า ราคาย่อมเยานะครับประมาณนี้กิจกรรมอื่นๆก็ไม่มีอะไรมากนะครับผมเนาะก็หลักๆก็จะประมาณนี้นะครับผมตู้นะครับ สิบห้าวันนะครับบัตรก็บั๊กอยู่ นะครับสอนไปแล้ว แล้วก็ Diamond Royal นะครับอ่าแล้วก็จะหมดอีกแล้วอีกสิบสองชั่วโมงหรือว่าสองวันนะครับเวก้าพอยต์นะครับ เอ็ม สิบสี่ นะลิลลี่เพิงนะครับอะไรไม่ซื้อหรือว่ายังไม่ได้จับจองก็จองกันได้นะครับอ่านี่นี่แล้วเหมือนกันนะครับ damage สองแม่นยำหนึ่งแต่ damage ช่วงนี้มัน bug นะทุกคนนะครับโคตร bug เลยนะครับเออนะครับเป็นอะไรไม่รู้เหมือนกันโคตร bug เลยนะครับก็ไม่เป็นไรนะครับอ่าอย่าลืมสุ่มลืมอะไรกิจกรรมต่างๆนะครับผมทุกคนเนาะกิจกรรมสายฟรีก็มาแล้วเดี๋ยวจะมารีบรีวิวให้นะครับผมวันที่สิบเอ็ดก็คือวันนี้นะครับที่ลงคลิปวันนี้น่าจะลงคลิปเยอะหน่อยนะครับก็อย่าลืมติดตามและรับชมพี่บอมด้วยนะครับบ๊ายบายแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับสวัสดีครับ
โอเคฮะเราก็อยู่ในเว็บพี่นุกเกอร์อีกแล้วนะครับผมบอกเลยว่ารอบนี้เป็น อี พี ที่สองนะครับที่พี่บอมมาสุ่มนะครับผมหลายๆคนก็บอกว่าเฮ้ยพี่เขาไม่แจกจริงหรอกพี่เขาแจกโม้อะไรอย่างนี้บอกเลยนะครับก็ไปดูในเพจได้เลยนะครับว่าแจกจริงไม่จริงนะครับบอกเลยว่าแจกจริงแน่นอนวันละสิบกว่า ไอ ดี นะครับทุกคนต้องรอเวลาสุ่มนะครับบอกเลยว่าได้แน่นอนเนาะวันนี้บอมก็เติมไปหนึ่งร้อยบาทนะครับอ่าเครดิตเรียบร้อยนะครับเข้าสู่ระบบไปเรียบร้อยแล้วก็มาเลยนะครับพี่บอมก็จะมาสุ่ม ไอ ดี เหมือนเดิมนะครับรอบที่แล้วพี่บอมสุ่มอ่า ไอ ดี หลักแสนไปนะครับรอบนี้ก็จะไปสุ่ม ไอ ดี แลนะครับอ่านะลองดูกันนะครับทุกคนนะครับก็สุ่มไปเลยนะครับบอกเลยว่าอยากได้อะไรนะครับก็รอได้เลยนะครับทุกคนมี ไอ ดี หัวค้างคาว ไอ ดี บอก F ไอ ดี เทพแล้วก็ ไอ ดี เสื้อแลนะครับมารอบนี้พี่บอมว่าพี่บอมน่าจะต้องได้ ไอ ดี อะไรสักอย่างนี่แหละเพราะว่ามันเก้าสิบเก้านะครับอ่ะลองสุ่มดูครับมาครับ มาหรือเปล่ามาหรือเปล่าหมวก F หรือเปล่ารอบนี้หมวก F หรือเปล่าครับมาทุกคนมามาหมวก F นะครับ ไอ ดี เชื่อม Facebook นะครับอ่าทุกคนดูนะครับ ไอ ดี เชื่อม Facebook นะครับผม ไอ ดี แลเห็นไหม เห็นไหมครับเมลพาร์ทข้างล่างเห็นไหมครับบอกเลยได้จริงนะครับเข้า Facebook ได้เลยนะครับเชื่อม Facebook นะครับขออนุญาตเซ็นเซอร์ตรงนี้แต่บอกเลยว่าได้จริงเดี๋ยวจะเข้า ไอ ดี ให้ดูนะครับไปไปดูกันนี่นะครับก็เข้ามาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ไอ ดี จริงๆนะครับนี่ ไอ ดี หมวก F นะครับเห็นไหมหมวก F แทนแท้เลยทุกคนนะครับก็ใครอยากสุ่ม ไอ ดี แบบนี้นะครับคุ้มนะครับแจกวันละสิบ ไอ ดี นะครับด้านล่างเลยนะครับคลิปด้านล่างเลยนะครับผมใต้คลิปเลยนะครับบ๊ายบายครับ